สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่ชมทางช่องเนชั่นทีวีทางช่องระวังภัยและท่านผู้ฟังทางคลื่น 102 เมกะเฮิรตซ์นะคะ อยู่กับดิฉันเนริสาเนยเขียวค่ะ ค่ะหลังจากที่ราคาพลังงานนะคะขยับเพิ่มสูงตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันก๊าซ LPG และ NGV ด้วย ซึ่งล่าสุดนะคะ ผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะต่างๆ ก็ออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเอง รวมถึงกระทรวงคมนาคมให้มีการปรับราคาขึ้นนะคะ ตามต้นทุนที่แท้จริง ซึ่งวันนี้ค่ะดิฉันอยู่กับคุณฉัตรชัยผู้อารีประธานชมรมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางหมวดที่ 4 เอกชน และคุณวิทยาเปรมจิตนายกสมาคมพัฒนารถร่วมบริการเอกชน จะมาไขข้อข้องใจในเรื่องของต้นทุนนะคะ การผลิตของรถโดยสารสาธารณะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ เห็นล่าสุดคุณฉัตรชัยนะคะนี่คุณฉัตรชัยคุณวิทยานะคะ
ครับ
ก็ล่าสุดทางคุณฉัตรชัยเองนะคะ รถสองแถว เห็นบอกว่าจะมีการไปยื่นหนังสือถึงทางกระทรวงคมนาคมเลย เพื่อที่จะเรียกร้องให้มีการปรับราคาขึ้นค่ะ
ครับคือ เราได้ไปยื่นหนังสือขอให้กระทรวงคมนาคมเนี่ย
ค่ะ
ปรับอัตราค่าโดยสารให้เราตั้งแต่สมัยท่านรัฐมนตรีท่านก่อนนะครับแล้วท่านจารุพงษ์เนี่ยเราก็ไปยื่นมาวันที่8 กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับแล้วเราก็รอว่าท่านจะเรียกเราพบไหม
ค่ะ ค่ะ
หรือจะไปคุยกันหารือกันว่าจะมีทางออกอย่างไร จนบัดนี้ก็ยังไม่มีทางออกนะครับแล้วก็มีสื่อหลายฉบับก็ได้สัมภาษณ์
ค่ะ
สอบถาม ก็เลย เป็นที่ชัดเจนว่า ถ้าหากว่าทางกระทรวงคมนาคมไม่ปรับอัตราค่าโดยสารให้เราภายในสัปดาห์หน้านี้
ค่ะ
ซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการกลางในวันพุธหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราจำเป็นที่จะต้องเอารถสองแถว ที่ในกรุงเทพประมาณ 4,000 คันเนี่ย
ค่ะ
ทั้งรถเอกชนและรถร่วมของสมกเนี่ย ไปพร้อมกันที่หน้ากระทรวงเพื่อให้ผู้ใหญ่ท่านรัฐมนตรีรู้ว่าพวกเรานี่เดือดร้อนจริง
ค่ะ คือตอนนี้มันไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ ในราคาดีเซลที่อยู่ที่ 32 บาท 33 สตางค์ในขณะนี้
ครับคือปัจจุบันเนี่ยนะครับขออนุญาตชี้แจงก่อนว่าราคาค่าโดยสารในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
5.50 บาท ซึ่งเป็นราคานี้กำหนดมาตั้งแต่นะครับวันที่ 17 ธันวาคมปี 2551 ขณะนั้นน้ำมันดีเซลมีราคาที่
ค่ะ
19.34 บาท นะครับแล้วจนทั้งน้ำมันไล่มาถึงบัดนี้เป็นเวลา 3-4 ปีเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังราคานี้ 5.50 บาท แล้วน้ำมันเข้าไปถึง 32 บาท 33 สตางค์
ค่ะ
นะครับส่วนต่าง 15 บาทเรายังเก็บค่าโดยสารอยู่ที่ 5.50 บาท
ค่ะ
มันก็คือมันขาดทุนแน่นอนอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็เรียกว่าแบกรับภาระค่อนข้างเยอะต่อวันต่อเดือนเนี่ย
มันไม่ค่อนข้างเยอะมันเยอะแล้วครับ
เยอะมากแล้ว
เพราะว่าต้นทุนเราเนี่ยเราไม่ได้มีทางด้านน้ำมันเชื้อเพลิงคือน้ำมันดีเซลอย่างเดียวนะครับเรายังมีต้นทุนทางด้านค่าแรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนทางด้านการซ่อมบำรุงนะครับและต้นทุนประเภท fixed cost อย่างเช่นค่าประกันค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นไปตามราคาน้ำมันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วนะครับเรา ทุกวันนี้ประมาณ450 บาท
ค่ะ
ขาดทุนต่อวันต่อคันนะครับ
เยอะทีเดียว
เยอะครับ
นะคะและทางด้านของรถร่วมขสมก.เองล่ะคะคุณวิทยาจะดำเนินตามรอยคุณฉัตรชัยไหมคุณฉัตรชัยเขาเตรียมจะไปที่หน้ากระทรวงคมนาคมแล้ว
คือ อาทิตย์หน้าเนี่ยฮะเราได้ประสานไปที่ทีมงานของท่านรัฐมนตรีจารุพงศ์
ค่ะ อืม
ครับก็ทางทีมงานท่านบอกว่า ท่านจะไปครม.สัญจรที่ภูเก็ต
ค่ะ
อาทิตย์หน้าก็ขอให้ท่านกลับมาก่อน
อืม
ใช่ไหมฮะเราก็ยื่นหนังสือที่จริงเรายื่นหนังสือไปที่กรมหลายครั้งแล้วฮะ
ค่ะ
อย่างครั้งสุดท้ายใน17 มกราคมเราก็ยื่นต้นทุน คือท่านผู้ใหญ่ชอบบอกว่าเรายื่นกระดาษแผ่นเดียวทุกครั้งใช่ไหมฮะที่จริงแล้วเรามีต้นทุนยื่นเสนอเข้าไปทุกครั้ง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ ก็ไม่ได้รับการพิจารณา สักครั้งเดียว
ค่ะ
นะเราขอไปหลายครั้งแล้วไม่ใช่เราไม่ขอแล้วไม่ใช่เรายื่นกระดาษแผ่นเดียวนะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้เราได้รับการ support จาก แก๊ส NGV อยู่ใช่ไหมฮะจาก
ค่ะ
ที่แก๊สขึ้นมา เป็นเดือนละ50 สตางค์ขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
เดือน 50 สตางค์ค่ะ
จนวันนี้ก็ขึ้นอีก50 สตางค์แล้ววันนี้ที่ 16ก็ขึ้นอีก50
อืม ค่ะ
สตางค์แล้วแต่ความคืบหน้าไม่มีเลย
ค่ะซึ่งเดือนเมษายนนี้จะเลิกการอุดหนุนของรัฐบาลแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ16 ฮะ16
แล้วเราได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือเหมือนของทางแท็กซี่หรือเปล่าคะ
คือเราเนี่ยได้ส่วนลด นะฮะ8.50 บาทแต่เราใช้เงินสดซื้อนะฮะแต่แท็กซี่เขาได้บัตรพลังงานที่ได้เดือนละ
อืม ค่ะ
9,000 บาท
ค่ะ
นะแต่เราไม่ได้ฮะเราใช้เงินสดซื้อ
อืม
เพียงแต่ได้ส่วนลดเท่านั้นเอง
ค่ะก็คือทั้งสองส่วนทั้งรถสองแถวเองรวมถึงรถร่วมขสมกเองก็คือตอนนี้ต้นทุนรับไม่ไหวแล้วกับน้ำมันที่เพิ่มขึ้นก๊าซ LPG NGV ที่ขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตรการต่อไปค่ะถ้าไปที่กระทรวงคมนาคมแล้วรัฐมนตรีรัฐบาลเองไม่มีกระแสเสียงตอบรับเราจะทำยังไงกันต่อดีคะ
เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้นะจริงๆแล้วเราไม่ได้คิดไกลไปถึงขนาดนั้นเราคิดว่ารัฐบาลคงเห็นใจเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมจริงๆแล้วท่านก็ทราบดีว่าต้นทุนเนี่ยมันขึ้นไปขนาดนี้ผมก็เชื่อว่ารัฐบาลเขาทราบดี
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วต้นทุนมันขึ้นไปขนาดนี้เราไม่สามารถจะดำเนินการต่อไปได้ใช่ไหมผมก็เชื่อว่าเขาทราบดีเราก็หวังลึกๆว่ารัฐบาล
ค่ะ
คงพิจารณานะ
อืม
ครับ
คือ
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ย มาจากประชาชน
อืม
โดยการเลือกตั้ง
อืม
นะครับ แล้วขออนุญาตพูดตรงนี้เลยว่า
ค่ะ
ครอบครัวผู้ประกอบการรถโดยสารเนี่ย ทั้งคนขับรถทั้งอะไรในกรุงเทพเบ็ดเสร็จประมาณ 6-7 พันครอบครัว
ค่ะ
ผมพูดได้เลยครับว่าเกือบ 100% ไปลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทย
อืม
เพื่อให้ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและมีเสียงส่วนใหญ่ในกรุงเทพ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าบางเขตจะไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
แต่นี่ก็คือเป็นจุดที่เราช่วยนะครับผมไม่ทราบว่าวันนี้ในเมื่อเราก็เป็นประชาชน
ค่ะ อืม
ที่อยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
ทำไมท่านถึงไม่ฟังเสียงเราบ้าง
อืม
หรือว่าเราไม่ใช่คนไทย
ค่ะ
หรือว่าเราไม่ใช่ส่วนหนึ่งประเทศไทยหรือท่านหลงลืมคะแนนของประชาชนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยลงคะแนนให้ท่าน
ค่ะ
นะครับ
คือที่ผ่านมาเราก็พยายามยื่นเรื่องนี้ไปทางรัฐบาลเองทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้ว
ยื่นมาตลอดครับตั้งแต่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านมาเป็นนายกและแต่งตั้งรัฐมนตรีคมนาคม
ค่ะ อืม ค่ะ
เรายื่นมาโดยตลอด
อืม
แต่ไม่มีสักท่านหนึ่งที่เราเข้าไปพบ
ค่ะ
ไม่เปิดโอกาสสักที
อืม และถ้าการที่ไปยื่นขอปรับขึ้นราคา เห็นบอกว่าจะเดินทางไปวันพฤหัสนี้ด้วย ถ้ายังไม่สามารถหาทางลงร่วมกันได้อะค่ะ เราจะต้องทำยังไงต่อคะ จะต้องหยุดการให้บริการประชาชนไหม แล้วมันจะกลายเป็นว่าโยนภาระให้กับประชาชนหรือเปล่า
อ๋อ ครับคือผมคิดว่าเนี่ย
ค่ะ
ท่าน นายกและท่านรัฐมนตรีคมนาคม ท่านเป็นผู้มีวุฒิภาวะสูง
ค่ะ
นะครับ ท่านยังไงท่านคงผมคิดว่าท่านคงจะไม่นิ่งดูดายให้พวกเราไปเยี่ยวๆอยู่หน้ากระทรวงคมนาคม
ค่ะ
ท่านต้องมีวิธีการนะครับแล้วผมเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของท่านว่า วันพุธเนี่ย คงจะต้องมีการปรับราคานะครับแต่ถ้าไม่มีการปรับราคาจริง
ค่ะ
เราไม่หยุดหรอกครับแต่เราจะเดินเป็นเฉพาะช่วงไหนที่มีคนโดยสารเยอะแล้วไม่ขาดทุนเราจะเดินช่วงนั้น
ค่ะ
ช่วงกลางวันเนี่ย4 โมง 5 โมงเช้าเที่ยงบ่ายโมงบ่าย 2 โมงเราจะไม่วิ่งเราจะหยุด มีวิ่งบ้างอาจจะ ห่างกันสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงคันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนเย็นไปแล้วพอทุ่ม2 ทุ่มไปแล้วเราจะไม่วิ่งเพราะฉะนั้นผู้โดยสารที่จำเป็นจะต้องกลับบ้านตอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มที่เราวิ่งบริการอยู่เนี่ยแล้วเก็บค่าโดยสาร5.50 บาทเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องไปแท็กซี่หรือไปมอเตอร์ไซค์รับจ้างเอาเองแล้วล่ะเพราะเราวิ่งมีเที่ยวหนึ่งแค่ 2-3 คนระยะทาง8
ค่ะ
กิโล 10 กิโลเนี่ยมันไม่คุ้มเลยครับ
คือจะดูตามระยะเวลา ถ้าช่วงไหนที่คนเยอะเราก็อาจจะวิ่ง แต่ไหนช่วงคนน้อยเราก็
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่งดีกว่า น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
ใช่ครับ ก็คงใช้วิธีนี้ครับ
สำหรับรถสองแถวนะคะแล้วสำหรับรถร่วมขสมกเองล่ะคะ
ใช่ครับ
มีแนวทางที่วางไว้ไหมว่าถ้าไม่รับเสียงตอบรับจากรัฐบาลในการขึ้นราคาแล้วจะทำยังไงต่อ
คือเราคงไม่ขู่ว่าจะหยุดรถอะไรผมว่า